ครับผม
เช้าพวกพี่ก็ energy หมดแล้ว
ได้ครับได้ครับ
Energy boost boost energy ครับ
ป้าหูไม่ดีด้วยลูก
ป้า หมดแรงแล้ว
มีบุฟเฟ่ต์นะครับ
ตื่นยังครับ
อะไรนะครับ
ตอนนี้ตื่นยังครับ
อะไรนะครับ
เดินหน้าหน่อยลูกเดินหน้านะพูดดังๆอ่ะลูก
อ่ะเดินใกล้ๆหน่อยลูก อ่ะ ละครยังไม่ทัน on เนาะแต่ความฟินความจิ้นไปถึง หนักมากคู่เรา
โอ้สาธุขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เอ
ครับผม
อาจิ้นนอกจอแล้วจิ้นในจอหรือเปล่าไอ้จิ้น
จินในจอแล้วนอกจอ
ในจอแล้วจิ้นนอกจอไหมคะ
แม่เช้านิดนึง
เช้านิดนึง
ไม่เป็นไรครับเราพอๆกัน
เอออ่ะ
ครับผม
จินในจอแล้วนอกจอเป็นไงบ้างจินนอกจอ
ค่ะ นอกจอก็ตีกันนะคะ
นอกจอก็ ตีกันพอสมควรครับผม ตอนนี้เราเป็นศึกสงครามมีมกันใน Twitter อยู่ครับใน X อยู่ครับ
พูดได้ด้วยเหรอ
ไม่น่าได้ครับผมเรา
ค่ะ
ตีกันในเรื่องอะไรบ้าง
ก็เนี่ยแหละครับเหมือนแบบว่ามันเป็นการทำงานที่เราทำมาด้วยกันนานอะไรเงี้ยฮะเราก็จะมีเขาก็ส่ง รูปมาให้โปรโมทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเราก็จะเลือกรูปที่แบบปั่นๆกันอะไรอย่างงี้ไม่เอารูปที่ดีๆของแต่ละคน
แล้วแกล้ง
รูปจิ้มแก้มรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
รูปเผลอๆหน้าเวอร์ๆของแต่ละคนครับ
อ๋อเหรอ อันนั้นคือดีไป
ไม่อันนั้นน่ารักไป
ใช่ครับ
เออ
ก็คือทุกคนได้เห็นในมุมนั้นแบบนั้นเยอะแล้ว
น่ารักเยอะแล้ว
ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นในมุมที่
แปลก
<laughs> แปลก
ส่วนการตีกันแบบนี้แฟนๆก็รู้สึกว่ามันคือการหยอกล้อกันที่แบบสนิทสนมกันมากๆเลยอะ
ๆว่าหรอ
จนจิ้นว่ามากกว่าเพื่อนด้วยซ้ำ
ๆอ่า
โอ้สาธุขอบคุณครับก็ถือว่าแฟนๆทุกคนก็ support พวกเราเต็มที่คือตั้งแต่ teaser ออกมาแล้วตั้งแต่เปิดตัวดวงใจเทวพรหมด้วยซ้ำทุกคนก็คอยให้กำลังใจตลอดเลยยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
ความฟินความจิ้นในจอมันจะออกไปถึงนอกจอด้วยไหมถึงความสัมพันธ์ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ให้ทุกคนตอนเนี้ยในจอก็ให้ทุกคนไปดูกันในดุจอัปสรแล้วกันเนาะ
ค่ะเราจะไม่
นี่ก็
spoil เยอะมาก
ใช่เราขอไม่รู้ว่า spoil ได้เยอะขนาดไหนแต่ว่าให้ทุกคนไปดูกันดีกว่าว่าในจอจะเป็นยังไง
แล้วนอกจอล่ะคะ
แล้วนอกจอต้องดูที่ไหน
นอกจอเหรอครับ
ดูใน IG ของมิ้นท์แล้วก็ของพีค
IG ครับผม แล้วก็คอมพีคครับผม
อ่ะ ชงกันจริงๆอ่ะพี่ถามเลยจีบไหมลูก
อะไรนะครับ ก็
ป้า
มันเช้าเออปะ
ใจคุกมาเช้าคิดอะไรไม่ออก
<laughs> พี่ก็เช้าเหมือนกันครับ
เออ
เช้าคิด
ตื่นยัง
ยังไม่ตื่น
เออ
อ่ะ
ครับก็เอาเป็นว่าก็ให้มันเป็นธรรมชาติแล้วกันเนาะเอาให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติว่าให้อะไรหลายๆอย่างมันเป็นคำตอบดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนนะมันได้ทุกคนได้โฟกัสกับละครที่ผลงานที่เรารอคอยมาตั้ง2 ปีอะไร
แล้วพี่มินรู้สึกว่าจีบไหมคะ
น่าจะตีกันมากกว่าค่ะ
น่าจะตีกันมากกว่า ครับผม
เขินไหม
ค่ะ
เขินไหม
น่าจะเลยคำว่าเขินเป็นหมั่นเคี้ยวมากกว่า หมั่นไส้แบบเจอแล้วก็แบบเฮ้ยเอาไง
น่าจะอีกแป๊บเดียวน่าจะตีกันน่าจะต่อยกันแล้วล่ะครับ
ไม่ ได้มาแนวหวานเนาะมาแนวหยอกกันมากกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะจริงๆเขาเป็นคนขี้แกล้งอย่างที่หนูบอกค่ะถ้าทุกคนได้ติดตามตั้งแต่เปิดกล้องทุกคนจะรู้ค่ะว่าเขาเป็นคนขี้แกล้งมาก
ใช่ ขี้แกล้งตรงไหน ไม่จริงครับผม
ขี้แกล้งแล้วเขาดูแลเราดียังไงบ้าง
อืม อืม
ค่ะ
เขาดูแลดียังไงบ้าง
ดูแล
ดูแลดีเขาก็เป็นสุภาพบุรุษอีกคนห
โหขอบคุณครับ
<laughs> และแกล้งเก่ง
ครับผม
ก็ต้องให้แฟนๆลุ้นกันต่อดูจากพฤติกรรมและการกระทำของเราเนาะพี่เนาะ
ครับ อะไรนะครับพอดีมัน
<laughs>
<laughs> ขอโทษทีไม่ได้ยิน
ให้แฟนๆลุ้นกันต่อใช่ไหมคะเพราะว่า
ให้แฟนๆไปลุ้นกันต่อว่าความสัมพันธ์เราจะพัฒนาไปขนาดไหนอะไรอย่างนี้
อะไรยังไง
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เราสนิทกันครับสนิทกันแล้วก็ทางครอบครัวเราตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ ก็สนิทกันแล้วก็เขาเป็นคนคือเขาชอบทำบุญเหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็จะมีไม่ใช่แค่เราเนาะมีพี่เซนต์ด้วย
ทำบุญใช่แล้วก็มี
มี
กีฬา
กีฬาเล่นกีฬาก็
มีกวนๆกันด้วย
ใช่ครับก็เลยเราตอนนี้เราก็สนิทกันครับ
ก็เรียกว่าแฟนแฟนมีลุ้นแล้วเนาะ
ก็ <laughs> ก็แล้วแต่แฟนๆเลยแต่ว่าก็อยากให้ทุกคน
โอ้โห
ช่วย support ผลงานพวกเราทั้งคู่ด้วยไม่ใช่แค่เรื่องดุจอัปสรอย่างเดียวก็ทุกเรื่องเลยที่เราตั้งใจทำงานมาเชื่อว่า เราทั้งสองคนทำเต็มที่เนาะทีมงานทุกคนทำเต็มที่เหมือนกันยังไงก็ฝากด้วยก็อยากให้ทุกคน
ค่ะ
support พวกเราเยอะๆครับเอ็นดูพวกเราเยอะๆครับผม
สำหรับเรารู้กระแสใช่ไหมคะที่แฟนๆเขาจิ้นถึงขั้นแบบอุ๊ยพี่พีคอวดแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้คือที่ชัดๆแน่ๆก็แซวครับก็มีแซว
แซว
อืม
แต่ก็มีแซวเยอะอยู่ก็คืออาศิระครับดุจอัปสรครับอันเนี้ยเจอคือไปกันเยอะเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวเราสอนค่ะ
อา
ใช่ไหมดุจอัปสรค่ะอาศิระครับอะไรเงี้ยครับอันนี้เยอะเยอะมากพอสมควร
อา โอเคอะหลังจากนี้ค่ะที่ ละครของเราก็ใกล้จะ on ละครเรื่องแรกๆก็ดีมากเรตติงดีมากเรามีความกดดันกับกระแสไหมคะ
ครับ โหคือเราเอาจริงๆพวกเราทำหน้าที่ในฐานะนักแสดงเต็มที่แล้วแต่ก็นั่นแหละครับทุกคนทำได้ดีมากๆถามว่ากดดันไหมอยากทำให้มันออกมาดีเต็มที่ที่สุดใช่ครับผม
อืม <chuckles>
ใช่
แต่ตัวพี่พีคล่ะคะมีกดดันไหมคะ
เออเลยเลยเลย ถึงจะถึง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 
กดดันเหรอคะ
แล้วทำไมตอนทีมเราไม่ทำแบบนี้
อะไรนะครับทีมเราไม่แข่งกับใครครับผมเราแข่งกันเองดีกว่า
ของหนูก็ เอาจริงๆมันไม่ได้เรียกว่ากดดันนะคะแต่ว่าเหมือน คือกดดันตอนที่ได้รับบทแล้วก็กดดันตอนที่ถ่ายทำแล้วพอได้ถ่ายทำแล้วเราเต็มที่แบบสุดๆแล้วแล้วก็ทั้งบททั้งผู้กำกับทั้งนักแสดงทุกคนในเรื่องคือทุกคนทำเต็มที่ที่สุดแล้วมันก็เลยคำว่ากดดันไปแล้วมันเป็นความสบายใจแล้วก็เป็นความรู้สึกที่แบบ
ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นมากกว่า
ตื่นเต้นแล้วก็ยินดีที่จะได้ให้ทุกคนได้แบบรับชมแบบเรื่องราวที่เราถ่ายทอดออกไปอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ นะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ต้อง สู้ตาย เอาตรงนี้ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
อ๋อ
พีคใจเย็นลูก
นึกว่าพี่เขาเรียก
ไล่
โอเค
จากกล้องนู้นแล้วก็มาออกตรงนี้ตรงนี้ ตาย
อันนี้ต่อค่ะ
ยังไงอ่ะ ตรงคนเข้ากันเหรอ
ดีดี พี่มิ้นก็มีด้วยนะพี่มิ้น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 เอ้ยลูกหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขอบคุณ